สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะจากเหตุการณ์น้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมานอกเหนือจากชีวิตของประชาชนแล้วนะคะปรากฏว่าที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะก็มีความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะกับบรรดาวัวนะคะที่ทางด้านชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ถูกน้ำจมเสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะ ความเสียหายจากน้ำท่วมนะคะในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะปรากฏว่ามีการเข้าสำรวจความเสียหายในช่วงที่ผ่านมาพบนะคะวัวของนายอับดุลรอผะงูหลีผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านคลองขุดตำบลปากบางอำเภอเทพาวัวที่เลี้ยงเอาไว้ในคอกนะคะซึ่งอยู่ในป่าสวนยางใกล้บ้านจมน้ำตายแบบยกคอกค่ะยี่สิบสามตัวแล้วก็ยังมีวัวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกหลายตัวรวมๆแล้วอย่างน้อยยี่สิบห้าตัวค่ะ โดยทางผู้ใหญ่บ้านหมู่หกแล้วก็ชาวบ้านนะคะต้องนำเรือออกไปลากวัวที่ตายออกมาจากคอกและที่ลอยอยู่ในสวนยางพาราโดยต้องใช้วิธีการนะคะนำเรือลากออกไปห่างไกลบ้านผู้คนเพราะว่าวัวที่ตายเริ่มที่จะอืดและก็ส่งกลิ่นเหม็นโดยคาดว่าต้องรอให้น้ำลดนะคะเพื่อจะทำการขุดหลุมฝัง ซึ่งวัวที่ตายทั้งหมดนะคะเนื่องจากว่าต้องลอยคอแช่อยู่ในน้ำที่ท่วมสูงมานานกว่าสามวันโดยทางเจ้าของบอกว่าไม่สามารถจะไปพาออกมาจากคอกได้เลยค่ะเนื่องจากระดับน้ำที่ท่วมสูงจริงๆทำให้วัวที่เลี้ยงนะคะตายไปทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบห้าตัวด้วยกันค่ะ